Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพี่เพื่อนพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Jurassic world the game ว้าว <laughs> ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> ก็ยังมีแพ็กการแข่งขันที่ผมยังเหลือค้างอยู่นะครับ มีน้องๆ FC ก็พูดอีกแล้ว <laughs> มีปัญหาเยอะจริงๆอ่ะแต่ว่าเราก็พร้อมที่จะตอบนะครับ พี่ ทำไมตีเมกาโลซอรัสทำไมมันไม่ปลดล็อกนะครับ ทั้งๆที่อยู่ rank เพชรนะครับ เพราะว่าน้องยังไม่มีเลเวล60 <laughs> คำตอบมีแค่นี้นะครับ เพราะพี่เองก็เลเวลโอ้ย ผมตอบน้องไปว่าผมเลเวล58ผิดแล้วเนี่ย ผมเลเวล57แล้วเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผมเลเวล57นะครับ พลาดไปแล้ววะ <laughs> น้องๆทุกคนผมคิดว่าผมเลเวล58นะครับ เดี๋ยวจะ58ให้ดูแล้วกัน ไอ้ขาดนิดนึง <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> นะทุกคนนะไปขาดนิดนึงเห็นไหมขาดนิดเดียวอ่ะ <laughs> ขาดติ่งนิดเดียวนะอ่ะ การแข่งขันที่เหลือที่ผมจะเข้ามาเลยนะ ก็คืออันนี้นะครับ <laughs> อาหารไม่ตีอ่ะที่เกียจนะครับมา <laughs> เวลามันจะหมดแล้วนะ ไม่ได้แล้วว่าเราต้องต่อสู้นะครับ <laughs> ผมก็จะเอาตัว ที่สามยกใช่ไหมยาวหมาขนองผมไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็เอา <laughs> หมาแก่เคี้ยวเอื้อง <laughs> แล้วก็ต้องเอา ไหวแล้วล่ะ แล้วก็เอา ใบไม้เหรอ <laughs> ใบไม้นี่ต้องเอานกเท่านั้นนะครับผมชอบท่าไม่ตายมันจริงๆเลย <laughs> คงได้เห็นวันนี้แหละท่าไม่ตาย โอ้ย กินหมูแล้วมั้ง โจมตีก่อนเลยไม่เอาไว้แล้ว เหม็นกินหน้าเอาเซ มาเซถ้าเปลี่ยนตัวมาผมตายได้เลยนะเนี่ย นี่ตัวสุดท้ายเป็นไฮบริดเหรอ เพิ่งเห็นนะเนี่ยอ๋อ มีนกเหมือนกันนี่ <laughs> จะกระโดดถีบฉันไหมถีบไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่ให้ถีบนะ ยัง แต่ทีนี้ยังถีบไม่ได้นะครับ <laughs> เปลี่ยนมาโจมตีเลยงั้นมึงก็ไปซะ ไปได้ ไม่ไปนะครับเพราะว่าแค่หนึ่งเอง <laughs> เอาเซ มาแลกกันช็อตต่อช็อตนะครับ เฮ้ยโจมตีสองเอ้ยเขายังอยู่อ่ะโอเค งั้นก็หวานหมูกูกา <laughs> โอเค นี่นะมาสโตดอนก็จัดการไปแล้วนะครับ นกตัวกระเปียกเฮ้ย อย่างแท้หมีหน้าสั้นดูลายมันดิ ผมยังไม่มีเลเวลนี่อ้าวเปลี่ยนตัวไปซะแล้ว เอามามันจะ เอาหมามากัดหมี <laughs> เอาหมามากัดช้างไม่ใช่เอาหมามากัดหมีโอ้โห จะโชว์ไม่ตายซะหน่อย <laughs> ทำยังไงดีวะเนี่ยจะให้นกกระโดดถีบอะเรื่องของเรื่องนะโจมตี1โจมตี2นะครับแล้วก็ เก็บไว้ให้นกให้หมดเลย <laughs> เอามาก็ผมอยากเห็นนกกระโดดถีบอะผมชอบอะเรื่องของเรื่อง ทุกคน ชอบเหมือนผมไหม การโจมตีมันโคตรรุนแรงอะกระโดดถีบกระโดดถีบ <laughs> โจมตี4นะครับ โดนหน้าไอหมีตัวนี้ <laughs> จัดการมัน <laughs> ชื่ออะไรวะ คิวเคนจัดการมัน น่าจะชื่อนี้นะ <laughs> อ้าวตะโกนแล้ววิ่งมาแล้วกระโดดถีบ ความไวแสง <laughs> เห็นกี่ครั้งก็ขำทุกทีโหกระโดดถีบสองตีนเลยอะไม่ธรรมดา <laughs> มันจบไวไปไหมตะเกียผมว่ามันจบไวสุดๆเลยนะ ขอ50แบงก์ก่อนละกัน <laughs> ไม่ได้ต้องเข้ามาเอาก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะไปลงพรุ่งนี้เช้านะเพราะว่า ตอนนี้คงเวลาลงคงไม่พอแล้วแหละ <laughs> คือพูดตรงนะเวลาลงคงไม่พอผมจะเอาฟางมูดไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอา หมูแล้วกัน โอ้ยมันเลียงอยู่แล้วเนี่ย ได้สเต็ปเลยอะได้สเต็ปสไตล์ <laughs> ไปลุย มันเหมือนจัดเรียงมาเลยทีเดียวนะอุ้ยฝั่งนู้นมีแต่ไฮบริดว่ะขี้โกงอ่ะขี้โกงจะจัด <laughs> เฮ้ยฟิตมัน นี่นะอุ้ยกระแทกตรงตับอ่ะ เจ็บไหมล่ะ <laughs> เจ็บต้องเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวจริงว่ะอุ้ย400 บาทเลยเหรอ ตรงไฮบริดไม่ธรรมดานะครับโจมตีหนึ่งนะครับ <laughs> ฉันยังทนได้ฉันไม่ใช่ฟางธรรมดาฉันคือฟางมูดไง <laughs> โอเคโจมตีหนึ่งไม่คิดอะไรเลยเนี่ยโจมตีอย่างเดียวเลยนะครับ แค่เสียงบ่นก็เกือบตายเลยทีเดียวเปลี่ยนตัวชัวร์ <laughs> เอาสิอุ้ย นี่มัน ช้างไก่ไทยแลนด์ <laughs> โจมตีหนึ่งนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัวมาโจมตีสองมันก็ลงแล้วนะครับ เรามีสามเรามีสามจริงๆด้วยโอ้โจมตีสองไม่ลงว่ะ ไม่ไหววะ <laughs> ป้องกันหนึ่ง ป้องกันหนึ่งเก็บไปหนึ่งก่อน <laughs> ยังไงมันก็ล้มเราไม่ได้นะครับโอเค เนี่ยโล่บล็อกทำงานนะครับ <laughs> ถ้าอยากชนะต้องทำอย่างนี้นะครับ <laughs> เรียกสแต็กนั่นนะ หมาจะไปกัดช้างล้มได้ยังไงเล่า จริงก็กัดล้มได้นะครับแต่ว่า เราจำเป็นต้องเหลือ stack ไว้นะครับ เพราะพลังโจมตีฝ่ายนู้นไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับมันเหลือ3นะจำไว้นะครับ โจมตีหนึ่งยังอยู่ดิโอ้โหยังอยู่แน่ๆมันเหลือ1นะครับ <laughs> เสร็จแล้วโอเค ฟางกูดจัดการมัน1 2 3แล้วก็เหลือไว้4 <laughs> ตายซะเหนื่อย หมูจะมาสู้ฟางได้ยังไงแล้วให้มันรู้กันไปโอ้โหช้างไทยแลนด์มาอีกแล้ว <laughs> ดูดิมันมีเขี้ยวอยู่ข้างล่างนะครับ ทำไมเจาะหัวเลยใช่ไหมงัดหัวขึ้นไปแล้วก็เจาะหัวเราโจมตี5ผมไปแล้วงับวุ้ย หินกระเด็น <laughs> ตะกี้เห็นไหมทุกคนหินมันกระเด็นน่ะ มันเหลือ stack ไว้ไหมผม จำ stack มันไม่ได้แล้วทำงี้ก็ ไม่เหลือ <laughs> เกือบพลาดอ่ะคิดดูโอ้โหหมากับช้างล้มอ่ะเห็นไหม เกือบ <laughs> ให้มันรู้กันไป มาเซ่เผ่าพันธุ์เดียวกันแน่ มาเจอกันสักหน่อยอยากจะรู้เหมือนกันฉันไม่ตายนะจะบอกให้ตายสิ <laughs> อ้าวไม่ตาย <laughs> ความแข็งแกร่งของนายมันยังน้อยเกินไป เจอฉันซะหน่อย ข้าประสบการณ์เยอะกว่ากันเงียบเงียบเงียบ <laughs> สามทีมรู้กันไปโอเค นี่มาได้ที่แท้จริงก็มันก็กัดกันอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเค เห็นไหมหมาที่แท้จริงเขาต้องกัดกันอย่างนี้นะครับถึงจะแทบทูนะครับ <laughs> โอ้7 นาทีเองคลิป ตายแล้ว รีบเล่นเกินไป <laughs> เฮ้ยลงมันสั้นๆนี่แหละไม่ต้องลงมันยาวมากเช้าๆนะเพราะว่าเด็กๆดู <laughs> อ่ะเอาแค่นี้ละมา <laughs> ผมก็จะจัดแบบ ผมต้องชนะสเมลโรดอนไปตัวนึง <laughs> คือผมต้องชนะไง แล้วก็ เอา <laughs> เฮ้ย นี่มัน งูที่กลายพันธุ์นี่เหรอ อะไรอ่ะ กีค่าไพทอนนะครับ งูกลายพันธุ์ เอาหมูไป <laughs> มาผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าหมูจะสู้งูได้ไหม <laughs> ตบมันสเมลโรดอน <laughs> ตายไหมไม่ตายก็บาดเจ็บหนัก <laughs> แค่ตบทีเดียวอ่ะแค่ดูเป็นไง <laughs> เปลี่ยนตัวเลยทีเดียวอะต้องงูแล้วอะโอ้กีก้าไปทอนนะครับ มันต้องชื่ออะไรอ่ะ กีแกนโตพอน กีแกนโพทอนนะครับไม่ใช่ไพทอนนะเฮ้ยนี่มันตาเราแล้วเหรอโอ้โหไม่มันเร็ว <laughs> เร็วผมทำใจไม่ทันเลยนะครับ ผมจะเก็บสแต็กไว้หนึ่ง <laughs> เอาเซจะกล้ากัดหมูไหม ไม่กล้าสิเปลี่ยนตัวอีกโอ้โหจะเปลี่ยนไปไหนวะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนเยอะเหลือเกิน ให้เขา ยังไงเขาเป็นจอมลีลาไงต้องให้เขาเปลี่ยนตัวหน่อยนะครับ อ่ะผมก็เปลี่ยนตัวมั่งมา <laughs> ไฮยีโรดอนนะครับ <laughs> นี่มันหมีดำชัดๆไม่เหรอมี3กล้าโจมตีไหม เปลี่ยนตัวเลย2ทีนี้มันเสร็จผมแน่นะครับถ้ามันไม่โจมตีเนี่ย มันต้องโดนผมกินแน่ <laughs> ไอ้งูตัวนี้แหละต้องโดนหมูฟิต <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย1 2 3 4ตายซะ <laughs> งูโดนหมูฟิตเห็นไหมนี่ไง <laughs> โอ้ยน็อกไปแล้วโถ่เอ้ยอยากเห็นท่าไม่ตายมันเหมือนกันนะมันน่าจะอลังการมากผมไม่มีอ่ะผมอยากได้จะจัดเลยทำยังไงถึงจะมีวะเนี่ยโจมตี5นะครับ งับ แม่งทำหมูตาย <laughs> แต่ไม่สนอยู่แล้วยังไงก็ชนะนะครับ เก็บไว้4โจมตี2พอ ก็ตายแล้ว <laughs> จริงโจมตี1ก็ได้นะเรื่องของเรื่องนะครับ มา <laughs> จะทำยังไงล่ะ นี่ขนาด มันชนะทางนะครับ เลยเอ้ย ตายเลยเหรอ <laughs> มาสเมโลดอนนะครับ ไฮยีโนดอนก็ตายไปแล้วนะครับผมไม่คิดว่ามันจะตายนะตะเกียมา ตบมันซะหน่อย หมูเป็นของอาหารว่างอยู่แล้วตบ ตบ เรียบร้อยโอ้โหเป็นหมื่นอ่ะโอ้ชนะไปแล้วนะครับ คำรามไม่เลิกอ่ะพูดเลยว่าคำรามไม่เลิกนะครับ สิ่งที่อยากได้ก็คือการ์ดทองนะครับแล้วก็ตัวที่เรายังไม่มีไง เรามีตัวที่ยังไม่มีบอกว่ามีหมดแล้วอ่ะ บัด โอ้ยเลยกลุ่มทองแล้วโอ้ได้ฟังโถ่เอ้ยฟังปลดล็อกไปแล้ว <laughs> พอดีป่ะเลิก <laughs> พูดคำเดียวเลยว่าเลิก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์ <laughs> ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาข้างล่างเลยนะครับตีแพ็คนี้เรารู้สึกเป็นยังไงนะครับ ทุกคนอาจจะได้ดีกว่าผมก็ได้ซึ่งผม อย่าไปพูดถึงมัน <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เช้าๆก็เอาแค่นี้กันไปก่อนนะ แล้วก็ รอบ่ายๆเย็นๆแล้วกัน <laughs> ถ้าใครอยากดูเดือดยังไงก็รอบ่ายๆเย็นๆแล้วกันนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะ ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า